กัน เช็ดต่อนะ เช็ดนะ เช็ดเอาไปเช็ด หาเช็ดช่วยกันสองคนนะพี่น้อง เช็ดต่ออันนี้เสร็จหรือยัง เช็ดเสร็จหรือยังเช็ดเสร็จหรือยัง เขาจะได้ไม่เบื่อนะคะพาเขาทำเพชรไปบ่แตกดอกเอาเช็ดเช็ดให้มันแห้ง แห้งหรือยัง เช็ดยังไม่แห้งเลยยังเปียกอยู่เลยนี่ เอาเช็ดเช็ดอย่าจม กระถวยนี่เช็ดตูดด้วยนี่ตูดนี่เช็ดตรงนี้ด้วยเช็ดตรงนี้เนี่ยเปียกอยู่เลยเนี่ย ดมสีหอมไหม เออ เอาไปเก็บเอาไปเก็บนี่เช็ดแห้งยัง แห้งแล้วเอาไปเก็บตู้สิครับ เสร็จหรือยัง เช็ดเสร็จหรือยังคะ เช็ดเสร็จหรือยัง เขาจะได้ว่าเบื่อนะคะเนาะแม่ก็เฮ็ดงานบ้านแล้วก็ แบบงานมันเยอะมากนะคะแล้วก็ต้อง พาทั้งเลี้ยงน้องทั้งทำงานบ้านทั้งซักผ้ารีดผ้าก็ต้องแบบพาเล่นกับน้องกว่าจะเสร็จแต่ละวัน เสร็จเช็ดเสร็จยังเอามาเก็บตรงนี้สิคะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอานี่นำเอาอันนี้นำ ค่ะเอานี้ด้วย อันนั้นน่ะเอามานำ เอามาเก็บที่เอาเก็บที่เอา เก็บที่ยังไง เก็บ เออ มันจริงเฮียมึงมานั่นนั่น เอาเก็บที่ เก็บ ครับไปเช็ดต่อ หำ <laughs> แม่งขี่เลยแม่งขี่เลย เอาเก็บแม่หำ เอาเก็บเข้าที่ลูกเอาเก็บเข้าที่เนาะตรงนี้ตรงนี้ เอาเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้ เก็บเร็วๆแม่จะต้องไปทำงานอีกเยอะเลย มา เอาอันนี้อีกเก็บอันนี้อีกเก็บอันนี้อีกเก็บอันนั้นแล้วมาเก็บอันนี้อีกเร็วๆอันนี้อยู่ไหนอันนี้ตรงไหน ข้างล่างข้างล่าง ไปเสร็จแล้วออกมา คือเฮ็ดจังสันวะนะเบ่งขี่นะเบ่งขี่ มา มาแล้ว มาเช็ดต่อมาถูต่อนี่มาเร็ว หำหำ จ้าเอา นี่อีกอันนึงเอา มาเช็ดต่อ ปิดประตูก่อนเร็วๆปิดประตูก่อนเร็วๆมาเช็ดต่อเร็ว ปิดปิดเร็วๆ เอามาเช็ดมาเช็ด เอาเช็ดต่อนี่ เช็ดยังเช็ดก่อนเช็ดก่อน เปียกอยู่ นี่เก็บอ่ะเก็บเก็บเท่าที่เอามาเช็ดเช็ดต่อ อ่ะเช็ดเช็ดให้มันเรียบร้อยเอาเช็ด เช็ดถู ถูตรงนี้เนี่ย ถูหรือยังนี่เปียกอยู่เลยนี่ ถูยังเปียกอยู่เลย ครับ เก่งมากครับไปปิดประตูแล้วมาเช็ดอีกเยอะเลย มันยังเหลืออีกหลายอยู่ด้วยหำมาเร็วๆเร็วมันสิบ่แล้วง่ายได้นี่ หำ ไอ้ขี้หมาไปไปปิดประตูไปลูกไป มา อีกเยอะยังไม่เสร็จเลย